Zero
อย่าแลบเลย
นี่ดูปาก zero
เขียว
zero
เขียว
zero
เขียว
อ่ะพูดดีๆ ดูปากไอ้ส้ม zero
เขียวเขียว
one
One,
two
three,
two
มึงจะทีไปไหน
ดูปาก
two,
three
three,
ลิ้นออกมาก่อนดิ three
three,
เออ four
four,
five
five,
five
five,
six อ้าว six
เฮ้ยตั้งใจพูดดิ
ดูนี่ six
six,
seven
seven,
seven
7,
eight ดูปาก
eight,
eight ดู eight
eight,
nine
nine,
10
10,
หนึ่ง
9,
ดังๆหนึ่ง
9,
สอง
7,
สาม
7,
สี่
4,
ห้า
5,
หก
6,
เจ็ดดังๆทั่ว
ตลอด
เจ็ด
เหมือนออก
7
ไก่ไม่ได้
แปด
8
ดังๆแปด
8
เก้า
9
เก้า
9
10
10
หนึ่ง
1
หก
6
หก
6
โหดเลย
6
มึงไม่เลยนี่เดี๋ยวโหดตลอดเลย
กอไก่
โจ
ดัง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 
โอ้ไฮ
กอไก่
โอ้ไฮ
พูดตามกอเอ๋ยกอไก่
เออโตใจ
ขอไข่ในเล้า
ไข่อะไรแล้ว
ดูปากด้วยฟังขอขวดของเรา
โอ้โหคนเรา
คอควายเข้านา
โอ้ว่าเข้านะ
อะไรต่อ คอคน
โอ้คนสุขขัง
คอละคัง
เราจะขังข้าวฝา
งองู
โอ้ไกว่า
ใจกา
ไหนว่านะ
ไก่กา
จอจาน
จานไหนดี
ชอชิง
โชชิงดีจัน
จอช้าง
ไปจามินหนี
วิ่งหนี
วิ่งหนี
ซอโซ่ล่ามที
โจโจลามที
ชอกระเชอ
โจจะเชอคู่ ดัน
เออ ยอหญิง
โจหญิงโจพา
ดอจะดา
โจตาตาขวางพัน
ตอบัตตัก
ตัวตัดโอเหิน
ถอฐาน
ดังเนี่ย
โอฐานชาวลาน
จอนามนโท
ตุลามันโท
อะไรเรา
ตุลามันโทผู้เท่า
เอา ทอนางมนโทหน้าขาว
ตุลามันโทหน้าขาว
ทอผู้เฒ่า
ตัวเท่า
อะไร
เนอะผ้าทำ
ทอผู้เฒ่าเดินย่อง
ตัวเต่าเดินย่น
นอเนนไม่มอง
ตัวเนไม่มอง
ดอเด็ก
ตัวเด็ก
ดอเด็กอะไร
พ่อ
เด็กไม่มอง
ดอเด็กต้องนิม
ตัวเด็กต้องมีมอง
นต์ ต่อเต่า
ฝึกมาแล้ว
ตัวเต่า
ว่าไม่แพงครับ
อะไรหลังอะไร
มาแล้วไม่แพงครับ
ตัวหลังตน
ถอถุง
ตัวทุนแหลกทุ
เขาอยู่มี
ทอทหาร
ง
เอาไป
แล้วหาหัวทน
องค์เตแล้ว เอาไป
ทอทง
หลายองค์อยู่
ตัวทนเราไม่ยม
นอหนู
หนูบอกไฟ
บอใบไม้
บัวไม้บัดผม
ปอปลา
บัวปลา
เอาตาอะไร
บัวปลาใช้ดี
อยู่เราหลายแสนอ่ะ
ฮะบัวปลาใช้ดีปลาปลาใช้ดี
แล้วหลายแสนอ่ะอยู่
ปอปลาใช้ดี
หลายแสน อะไร
ปอปลาตา
ปลาตา
ดำ
กลม
อุบาตากลม
พอพึ่งทำรัง
ผู้คำยัน
ฝอฝา
มีราคากัน
สา
ฝอฝาอะไร
สา
ฝอฝาทนทาน
หา
อยู่หลายแสนหรอครับอยู่เนี่ย
พอพานวาง
ขึ้นแท่นนะ
วางวาน
วางตั้ง
วานตั้ง
ฟอฟัน
ความสะอาดจุงเฮ้ย
ฟอฟัน
ฟัน
ฟอฟันอะไร
ความฟันเข้ามาลอง
ฟัน
ฟอฟันสะอาด
อุปสะอาดใจ
พอฟัน พอฟันลืมแปรง
พอสำเภา
ต้องเผาปานน้ำไม้
กลางใบ
กลับไปมา
ไป
มอม้า
มามาคึกคัก
ยอยักษ์
โยยักษ์เขี้ยวใหญ่
มึงออกเขี้ยวถูกอ่ะ
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
ยอยักษ์อะไร
โยยักษ์เขี้ยวใหญ่
รอเรือ
ยอยักษ์ต้องเขี้ยวใหญ่
รอเรือ
พายไป
รอเรือพายไป
ลอลิงไต่ลาว
ตัวอินไต่ยาว
วอแหวนลงยา
แหวนลงยา
สอสลาเงียบเหงา
ตัวใจยาวเหี่ยวเหงา
สอฤษีหนวดยาว
ชี้หนวดยาว
สอเสือดาวคะนอง
เสือนะคะนอน
หอหีบใส่ผ้า
โอ้ยเงียบใส่
ไปไหนนี่
ผ้า
รอจุราท่าพยอง
ดูยาผ้าขยอน
ออ่างเนืองนอง
ออ่างเนืองนอง
ฮอนกฮูก
นกฮูกตา เต้า
โอ้โห
แม่งมีแบบว่า นี่นะเว้น
ผมชื่อเด็กชาย
ใจเริ่มพัดหญิงพัฒนา
มาอย่าให้เห็นดี
ชื่อเด็กชายลำพัฒ
พูดดังๆผมชื่
นา
อเด็กชาย
ผู้เด็กชายลำพัฒนพัฒนา
อยู่ชั้นอนุบาล
อดุลจิต
เออ